เบิ่งค่ะนี่ไป โพดโพค่ะ แคป่าแคนาค่ะ สุดยอด ขาวเลย สะออนสะออนค่ะ มื้อนี้ก็ได้เมนูแล้วค่ะสี ลวก จ้ำแจ่วค่ะมื้อนี้หันได้เมนูแล้ว มื้อนี้ค่ะ เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะเบิ่งค่ะ โพดโพหมักโมหมักแตงเบิ่งเบิ่งแม่เพียสิเก็บก่อน เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะ โอ้ยสะออนค่ะสะออน โพดโพ เต็มถุงค่ะเต็มถุงเต็มถุงเต็มถุง ค่ะพี่
มาเนี่ย
โอ้ <laughs> นี่ค่ะ สะออน ของแท้ของแท้เบิ่งนี่ ครับ สวัสดีจ้าช่องแม่เพรียว ชาแนลจ้า วันนี้แม่เพรียวพามาบุกป่าบุกโคกบุกทงค่ะเลาะทงเลาะโคกค่ะ มาเก็บดอกหางแมวเด้อดอกแคป่าค่ะโอ้ยหลายขนาดเลยค่ะท่านผู้ชมมึงนี่ ขาวโพลนเลย หลายขนาดเลย เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะเบิ่งค่ะ ปาน นี่ยังคือกระดอกกระเดี่ยแท้ หลายขนาดเลยค่ะ หลายหลายหลายขนาด เบิ่งค่ะโอ้ยเก็บก่อนเด้อ แม่เพียวเก็บก่อนเด้อ เบิ่งนี่ค่ะ งามงามงาม สีขาวด้วยค่ะนี่ โอ้ยลวกแซบเด้อนี่เด้อ โอ้เจ็บเอวเจ็บเอว นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะหลาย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  ลายกระดอกกระเดี่ยค่ะท่านผู้ชม โอ้ยขาวจนพูนเลย เก็บก่อนค่ะเก็บก่อน อ๋อหลายขนาดค่ะเบิ่งนี่ เบิ่ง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  นั่งเก็บก่อนเด้อ นี่ค่ะงามขนาดเลย เพียวเก็บก่อน นี่ค่ะ งามขนาดเลย ขาวโพลนเลย เก็บก่อนเก็บก่อน เต็มถุงแล้วค่ะเต็มถุงเลย นี่ค่ะ งามขนาด มาเพียมาเลาะเก็บทางนี้ก่อนเด้อ มี3ต้นค่ะมี3ต้นด้วย ต้นนี้กับต้นนี้ค่ะนี่3ต้น3ต้น แล้วก็ต้น ทางนี้ค่ะต้นทางนี้ขาวโพลนเลย เก็บก่อนค่ะเก็บก่อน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  นี่ค่ะต้นนี้เป็นสีขาวพี่ต้นนั้นเป็นสีแดงทางนี้สีขาวนี่ นี่ค่ะ แม่เพียวก็เสียเมื่อลวกจำแจ่วค่ะ นี่เก็บก่อน นี่ค่ะเก็บก่อน โอ้ลายขนาดเลย นี่ค่ะลายขนาดเลย งามขนาดเลย นี่ค่ะ อันนี้โอ้ยเบิ่งนี่ค่ะ มาเบิ่งมาเบิ่งกับแม่เพียวมาเบิ่งกับแม่เพียว นี่ค่ะมาดูกับแม่เพียวค่ะโอ้ย สุดยอดเลย สุดยอดเลยค่ะเบิ่ง แม่นมาเลยนะคะนี่ สุดยอดเลยสุดยอดเลยสิเก็บในใดนี่ลายตาแล้ว แม่เพียวสิเก็บจังใดนี่ นี่สิเก็บจังใดนี่ โอ้ ลายขนาดค่ะลายขนาด สิเก็บจังใดเด้นี่เด้ นี่ค่ะนี่ค่ะ ลายขนาดเลยขาวโพลนเลย กล้องก็สั่นเด้อ นี่ค่ะแม่นมาเลยค่ะแม่นมาเลย เดี๋ยวมาซอยแม่เพียวเก็บเด้อมาซอยแม่เพียวเก็บเด้อ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ บ่มีปัญญาเอาค่ะท่านผู้ชมหลายขนาด บ่มีปัญญาเอาบ่มีปัญญาเอา โอ้ยบ่มีปัญญาเอาละหลายโพด นี่ค่ะ โอ้สิเก็บจังใดนี่หลายโพดโพ ไม่มีปัญญาเอา หลายขนาดเลยค่ะโอ้สิเก็บจังใดเนาะ คือหลายแท้เนาะ ดอกแคป่าดอกแคนา หลาย นี่ค่ะ ต้องมาตอนเช้าๆนะคะมาตอนสายๆบ่ทันเด้อตอนสายๆนะ บ่ทันงัวบ่ทันควายบ่ทันคนค่ะ งัวควายก็กินดีได้นี่ นี่ค่ะ นี่เด้อขาวขนาดนี้ นี่ค่ะ ได้แล้วทางซ้ายได้ไหม นี่ค่ะ อ่ะพี่ถุง เอาแต่ดอกที่มันเต็ม เต็มถุงนะคะเต็มถุงเลย โอ้ยเก็บวินเลย เก็บดอกแค่หน้าเขาก็วิน หลายโพด บ่อึดบ่ยากค่ะท่านผู้ชมเอ้ยนี่ หลายเลยบ่อึดบ่ยาก มีตัวดอกงามๆโอ้ล่วง ตัวล่วงก็ล่วง บ่อึดบ่ยาก เอามา2กระสอบ3กระสอบ หลายอีหลีบ่อึดบ่อยากอีหลีค่ะ โอ้หลายขนาดเลย นี่ค่ะ มีแต่ดอกงามๆค่ะท่านผู้ชมดอกงามๆขาวเบาะเลยโอ้ยสอนดิ สอนดิสอนดิ สอนเด้สอนเด้ นี่ค่ะ